เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะ ใครที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม โอเคนะวันนี้ครับเราจะมาเล่นเป็นซันจินั่นเองนะครับ ซึ่งในวันพีซนี่คือผมชอบซันจิสุดแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือผมเสกมานะ คือแบบเป็นซันจิมันต้องมีท่าไง ก็เลยเสกมาก่อนเลยนะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ใส่ไปก่อนนะครับ มันเป็นแบบขาไฟไง โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค เก็บของมานะครับ แล้วก็สุ่มฮาคิราชันนั้นได้ไหม คือแบบสุ่มกี่ทีก็ไม่เคยได้นะครับ อ่ะถ้าเช่นเคยครับไม่ได้เหมือนเดิมนะ เราขอเลือกเป็นฝั่งของโจรสลัดแล้วกันนะครับ ไป เรามาเริ่มกันเลย เราลูฟี่ มาลูฟี่แล้วไง โอ้ย แล้วเราแบบขาไฟนี่คือใส่ทำไมขาไฟ มาช่วยไหมนี่ก็ไม่รู้นะครับ นี่ตีไป ตีไป ตีไป เอาตาย เดี๋ยวลองหยิบขาไฟออกมาก่อนนะ มันแบบมันใช้อย่างอื่นได้ไหม ใช้ตีได้ไหม หรือว่าใช้ตีไม่ได้นี่ก็ไม่รู้นะครับ เรา เราต้องลูฟี่เท่านั้นนะครับ ลูฟี่เท่านั้น ลูฟี่ อ๋อ ต้องเอามาเตะนะครับ อ๋อ ต้องมาถือที่มือ โอเคนะผม ตอนนี้ก็ถือที่มือละ ก็คือตีแล้วแบบติดเผาไหม้นั่นเองนะครับผม น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เราต้องไปฟาร์มของก่อนแล้วกันนะ อุ้ย อุ้ยน้ำแข็งมาแล้ว แย่ละ ไม่ชอบน้ำแข็งเลยนะครับ ปึ๊บ ไป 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 อ่า โอเค ตอนนี้เราก็มาสู้กันต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ save save จุดเกิดใหม่นะครับ โอเค เรามาสู้กับพวกนี้ดูดีว่า เออ ได้ไหม อุ้ย ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามอนพวกนี้มันก็เวลน้อยเนาะ โอเค แล้วก็ขโมยของมาครับ มาตีมาครับ หาอาหารได้ด้วยนะ นี่มาซันจินะครับผม คือผมก็ save จุดเกิดใหม่เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเกิดไกลนั่นเองนะ กินขนมปังนะครับ ตอนนี้เลือดเหลือหกเจ้าวันนี้ <laughs> เลือดเหลือน้อยจังเลย นี่นะผมจะมาสอนหาอาหารนะครับ ก็คือมีไฟใช่ไหม แล้วก็เตะหมูเลยนะครับ เตะหมูนี่ทำให้เราได้ได้เนื้อหมูมานะครับผม อุ้ยมา monster มา โอ้ยิงแรงมาก ยิงดอกละห้าเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลย โอเค แล้วก็ make family นะ เออไปไหนอะเพื่อน เรียบร้อยผมตอนนี้ก็ได้พันธมิตรแล้วนะครับ มาร่วมผจญภัยกับเรานั่นเองนะ เอาดิเอาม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 าดิอ้าว ไปไหนละ พันธมิตรเราไปไหนละ ฮัลโหลมานี่ ยื่น โอเคแล้วเมื่อกี้เราผมไปกดนั่งมานะ มันเลยแบบไม่ช่วยนะครับ โอเคโอเค มานี่มานี่มานี่ เห็นเห็นนี่ไหม ไอ้พลเรือเอกตรงเนี้ย เอาดิ เอาดิ อ๋อก็ นึกว่าจะได้แบบท่านะไม่ได้เราต้องตามล่าหาพลเรือเอกนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะแล้วก็มีคลิปปง creeper อยู่ด้วยนะครับผมอุ้ยระเบิดทีเดียว โอเคเราตอนนี้มืดแล้วนะเราก็ขอนอนก่อนแล้วกันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมี monster ด้วยนะแถวนี้อู้ในกล่องก็มีขนมปังนะครับแล้วก็มีเพชรด้วยนะในกล่อง โอเคแล้วก็ ขอเตียงแล้วกันนะครับ ไป น้ำนี่คือลงได้นะเพราะเรายังไม่กินผลปีศาจนะครับ ปึ๊บไป อ้าวครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาเจอกับหนวดดำนะซึ่งผมเนี่ยคือซันจินะครับอุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ ยังโม้ไม่เจ็บเลยนะครับผมกำลังโม้อยู่เลย โอเคนะตัวนี้มีหนวดดำเนาะแล้วก็ขอวางเตียงแล้วเพื่อเป็นจุด save ให้เราเองนะครับผมโอเคแล้วก็ save นะ ไปบวกเลยครับผม มานี่ อุ้ยมันลงน้ำอ่ะแย่ละไฟไม่ไหม้มัน ถ้างี้ไฟก็ไม่ไหม้มันสิแต่มันลงน้ำนะ มันเราได้เปรียบมันนะปะเนี่ย นี่ไงเพราะมันอยู่น้ำมันใช้ผลปีศาจไม่ได้นะครับ ไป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  ลุมมัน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 เลย ลุมมันเลยลุมมันเลย นี่มาครับผมตอนนี้ครับสู้กับหนวดดำอยู่นะ ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ย อุ้ย ก็จะโม้ว่าโหดจัด แต่ว่ามันก็มันเตียวแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับไม่เป็นไร แล้วก็มีเตียงคอย save เราอยู่นะครับ เอ้า หนวดดำหายนะเอ้าไม่รู้หายไปไหนนะครับโอเค ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็อะไรกันครับเนี่ย หนวดดำหายนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา save ตรงนี้ก่อน เอ้ยทหารทหารพลทหารเรือ นี่พลทหารเรือมันมันห้าวมากนะตอนนี้ครับ ไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน อุ้ยมีชื่อขึ้นมีบอสในนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะครับ มีของไหม อ้าวไม่มี ไม่มีว่างั้นเถอะ ป้าบออกมา โอเคไม่มีนะครับผมแล้วเมื่อกี้เหมือนมีชื่ออะไรขึ้นสักอย่างนะอุ้ย มีบอสฮะ เป็นไอ้พวกโมจินะพวกนี้ โอเคเดี๋ยวจะ จัดการมาเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องมากลัวนะเพราะว่าเรามีจุด save อยู่นะครับ โอเคซันจิก็เอาเรื่องนะซันจินี่นี่ไอ้พวกบอสนี่มันน่าจะ drop โมจินะครับแต่ไฟไหม้ไม่รู้ drop ไหมนะไฟไหม้ เตะเข้าไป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  ได้แต่เงินเหรอให้ drop แต่เงินเนี่ยเตะเข้าไป เตะเข้าไปเอ้ยมันนอนอยู่ก็ เอ้ย drop ทองนะผมจะวันนี้ อืมเตะเข้าไปอ่ะอ่ะเข้ามาเอาเข้ามาเอา drop เอ้ย drop ดาบครับผม drop ดาบไม่รู้ damage เท่าไหร่นะ เนี่ยเนี่ยอู้ดาบดาบด้วยนะครับ นี่บอสบอสบอส นี่นี่นี่เอาตายเอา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 โหโหโห บวกกัน นี่เตะไปเตะเข้าไปนะครับโอเค ได้โมจิมาบ้างไหมเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับได้ดาบดาบนี่ดาบอะไรอะ คาตานะบวกสี่ อันนี้บวกสามนะครับ อันนี้บวกสิบ damage โอเค คือเท้าเราแรงกว่านะซึ่งเท้านี้ก็เสกมานะเพราะว่า ค่าซันจิซันจิมันไม่เคย drop ให้เลยนะครับเราเลยผมเลยเสกมานะโอเค อ่ะครับตอนนี้ครับผมเจอบอสคอโคไดนะอู้ยคอโคได โอ้ยมันแรงเงี้ย save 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 อุ้ย แต่ไซมันแบบอุ้ยมันแรงมากนะตัวเนี้ย ทำไมแรงเงี้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห มันแรงมากนะครับ เตะได้ไหมเตะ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 ไม่เข้าด้วย แต่ burn ได้อยู่นะแต่ burn ได้อยู่ damage burn ได้อยู่นะครับ นี่นี่เตะเข้าไป เอาเอาเอากดผิดกดผิด แล้วมันกดรัวเกินไงกดไปกดออกนะครับโอเคเข้าใหม่เข้าใหม่ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วก็คือตีมันไม่เข้านะ นี่นี่นี่เตะเข้าไป ต้องล่อมาลงน้ำต้องล่อมาลงน้ำต้องล่อมาลงน้ำ แต่ไม่ลงน้ำมาดิ ต้องให้มันลงน้ำให้ได้นะครับ โอ้ย ปิโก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  ตอนนี้คือมันยังโดน damage ไฟ burn เราอยู่นะ เอ้ยนี่คือตีไม่เข้าจริงนะครับตอนนี้คือที่มันโดน damage นี่คือโดน burn เราเท่านั้นเลยนะ นี่ อืมแตะไปเอออย่าแก้มันอย่าไปแก้มันพยายามสะกิดให้ไฟติดอยู่ตลอดเวลาก็พอนะครับ อ่าโอเคอยู่อย่างนี้แหละอ่าเตะไปเรื่อยเตะไปเรื่อยเตะไปเรื่อย อ้าวเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือผมขุดให้มันมาตกน้ำนะ อ้าวนี่ก็มันก็สะดวกดีทางนั้นอ่ะ อุ้ย มันเป็น damage อะไรอ่ะ winter นะครับ น่าจะแบบเป็นทรายเอ้าแล้วมันเดินขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว ต้องขุดทรายก่อนนะครับ โอเค มันไม่น่าจะขยับได้นะ ไปเตียวไปเตียวไป อ่าเรียบร้อยแล้วจากวันนี้นะครับแล้วก็ดึงมาลงน้ำไปละ อะไรนี่แหละกระทืบมันในน้ำนี่แหละ อ้าวเรียบร้อยแล้วผม ได้อะไรมาอะไรสักอย่างนะ ใช้ได้ตอนเลเวลสามสิบนะครับโอเค เอาเตียงขึ้นมาก่อนนะเตียงนี้ก็จำเป็นมากนะครับเตียงนี้ โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนอ้าวแล้วผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย นี่คือผมตายแล้วผมก็มาเกิดที่ไหนสักที่นะครับ มันคือที่ไหนอ่ะ โอ้ มันคือวิหารนะครับ โอเคเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันนะครับ เป็นวิหารครึ่งเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็กทั้งทั้งอันเลยนะแต่ผมยังขุดเหล็กไม่ได้นะก็อย่าเพิ่งใช้แล้วกันเนาะ อ่านี่มีกล่องมีกล่อง ปุ๊บมีเพชรหนึ่งเพชรนะครับ แล้วก็ save หนึ่งครั้งป้าบ แล้วข้างบนนี้ครับมีลูฟี่นะข้างบนนี้ มีเจ้าหมวกฟางนะครับ ไปเลยลูฟี่ เตะเข้าไปนะครับ เอาเอามันเรียกโซโลมางานเข้าแล้ว เอาเกียร์สี่แล้วตอนนี้ครับ ลูฟี่เกียร์สี่แล้ว เอา เตะเอาไป เตะอย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ เตะเข้ามา เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากเลย โอ้โห แตกเลย อ่าฝนตกอีก อ้าว แย่ละ ไปเตะโซโลไป เตะโซโลไป เตะโซโลไป เตะเข้าไป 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 เอาเอาเอาจริงละ เอาจริงละ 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 เรียบร้อย โอ้โห มาผม ลูฟี่อะ ลูฟี่ตัวไหนอะ มีลูฟี่สองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ตีแรงนะตัวเนี้ย อ้าว ตอนนี้ผมเจอซันจิกับซันจินะครับ เป็นซันจิเหมือนกันเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามัน มันโหดจังเลยซันจิตัวเนี้ย อุ้ย เทเรน เทเรน ไอพวกดรัม เตะเข้าไป มันเตะยังไงอะ ถ้าเตะมันสวยมากเลยอะตัวเนี้ย ไปเตะ เตะเข้าไป เรียบร้อยนะ ไม่ drop อะไรนะครับ เสียดายแย่ นี่ผมเจอละ เอ้า ทำไมนอนได้ อ่ะไหนๆก็นอนก็นอนไปเลยนะครับ โอเค นี่ นี่คือที่ผมต้องการนะ คือไอ้ตัวนี้แหละที่ผมต้องการ อู้แต่มันตีแรงจัง มันตีแรงจัง ตายแล้วมั้ง ตายแล้วมั้ง โอเค นี่เราก็ได้ของมาแล้วที่ต้องการนะ เหล็กสี่ก้อนนะครับผม โอเค ต่อไปก็ต้องการไม้ แล้วตอนนี้เราก็ได้เพชรมานะครับ จำนวนหนึ่ง แล้วก็คราฟที่ขุดเพชรนะครับ นี่นะครับที่ผมต้องการคือที่ขุดเพชรนั่นเองนะ เอ้ย ไม่ใช่ที่ขุดเพชร ที่ขุดเหล็ก อ่ะ เดี๋ยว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  ตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนเนี่ย อ้าว มาเกิดข้างบนเฉยเลยนะครับ โอเค เราต้องเข้าไปข้างในก่อน ทำไมมันบั๊กให้เราเกิดข้างบนเนี่ย ปุ๊บ มีกล่องนี้ด้วยนะครับ อุ้ย มีเพชร เอ้ย ไม่ใช่มีเพชรผู้ผิด เอ็มมาล่อกับเพชรนะครับผม โอเค ทำไมเราเกิดข้างบนเนี่ย ฮะ ป้าบ โอเค การเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะครับ ปั๊บ โอเค ค่อยๆไต่ลงมา อันนี้มีอะไรไหม อันนี้ก็มีเหล็กนะครับผม โอเค ป้าบ ไป ป้าบ อุ้ย นี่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  อันนี้คือแหล่งฟาร์มปั๊มเพชรนะครับของเรานะ เฮ้ย ผู้ผิด ปั๊มเหล็กสิ จะพูดเพชรทำไมอ่ะ ทำไมชอบพูดว่าเพชรอ่ะ โอเคนะ ไป เอามาเยอะๆเลยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นทำเป็นชุดเกราะแล้วก็อาวุธด้วยนะครับ โอเค ได้ละ ซันจิเราก็ต้องใส่ชุดเหล็กด้วยนะครับ เป็นนักรบของเจมาดับเบิลซิก ขาดรองเท้า เอ้ย โดนแช่แข็งอีกแล้ว มาครับผม ใส่เจ็ตสูทครับผม นี่ซันจิ เอ้า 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 ปล่อย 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 โอเค ตอนนี้ใส่เจ็ตสูทแล้วนะครับผม เอ้า น้ำแข็ง เดี๋ยวเราต้องหนีกับตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีน้ำแข็งนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะกลัวเรานะ น้ำแข็งนี่มันกลัวเรามากๆเลย อ่า อุ้ย รอ รอไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ เอามาสถานที่เราแน่ๆเลยนะครับไอ้รอตัวนี้ เอารอหายไปไหนอ่ะเอาเราเจอคิดก็ได้ครับ เราจัดการคิดก็ได้นะ คิดตัวนี้ก็ มาไอคิด อ่า burn โดน burn ตอนนี้คือโดน burn damage อยู่นะ โดนไฟไหม้อยู่ เตะเข้าไป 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 โอ้ย เตะเข้าไป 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 อืม กลางอากาศ เตะกลางอากาศ กลางอากาศเข้าไป โอ้ย ทำไมตัวนี้มันเลือดเยอะจังเลยเนี่ย นี่ เข้าไป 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 นี่ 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 คือเราก็อึดขึ้นอยู่นิดนึงนะ เพราะเรามีชุดเกราะนะครับ นี่ นี่ นี่เข้าไป อ่ะ เรียบร้อย โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับการผจญภัยด้วยการที่เราเป็นซันจินะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย